สมชายกับมรดกมวยไทย สมชายเป็นเด็กชายผู้รักการผจญภัย เขาชอบสำรวจทุกซอกทุกมุมของบ้านคุณปู่ ที่เต็มไปด้วยของเก่าและเรื่องราวมากมาย วันหนึ่ง ขณะที่เขากำลังรื้อค้นห้องเก็บของ เขาก็พบกับม้วนกระดาษเก่าๆ ที่ซ่อนอยู่ในกองผ้า ม้วนกระดาษนั้นมีภาพวาดนักมวยโบราณกำลังฝึกซ้อมและต่อสู้ด้วยท่าทางที่สง่างาม และแข็งแกร่ง สมชายไม่เคยเห็นอะไรแบบนี้มาก่อน เขาตื่นเต้นมาก และรีบนำม้วนกระดาษนั้นไปหาคุณปู่ คุณปู่ครับ นี่อะไรครับ สมชายถามด้วยความกระตือรือร้น คุณปู่ยิ้มอย่างอบอุ่น เมื่อเห็นม้วนกระดาษในมือหลานชาย อ๋อ นี่คือเรื่องราวของมวยไทย ศิลปะการต่อสู้ของบรรพบุรุษของเรายังไงล่ะ เจ้าหลานเอ้ย คุณปู่เริ่มเล่าเรื่องราว มวยไทยไม่ใช่แค่การต่อสู้ แต่เป็นวิถีชีวิต เป็นการฝึกฝนร่างกาย และจิตใจให้แข็งแกร่ง มาตั้งแต่สมัยโบราณแล้ว นักรบของเราใช้มวยไทยในการต่อสู้ปกป้องบ้านเมือง เมื่อหลายร้อยปีก่อน มวยไทยเป็นส่วนหนึ่งของการฝึกทหาร เพื่อเตรียมพร้อมรับมือกับศัตรู ทุกส่วนของร่างกาย ไม่ว่าจะเป็นหมัด เป็นศอก เป็นเข่าหรือว่าเท้าเนี่ยล้วนเป็นอาวุธที่ทรงพลัง คุณปู่เล่าต่อ แต่สิ่งสำคัญกว่านั้นก็คือ มวยไทยสอนให้เรามีระเบียบวินัย มีความอดทน และความเคารพต่อผู้อื่น รวมถึงการรู้จักควบคุมตนเอง ไม่ให้ใช้ความรุนแรงโดยไม่จำเป็น สมชายรู้สึกทึ่งกับเรื่องราวของคุณปู่ เขานึกภาพนักรบโบราณกำลังฝึกซ้อมอย่างหนัก แล้วรู้สึกถึงความภาคภูมิใจในศิลปะการต่อสู้ของชาติไทย ผมอยากเรียนมวยไทยบ้างครับคุณปู่ สมชายพูดด้วยความมุ่งมั่น คุณปู่ยิ้มกว้าง ดีมากหลานรัก <laughs> การเรียนมวยไทยเนี่ยจะสอนให้เราแข็งแกร่งทั้งร่างกายและจิตใจ จำเอาไว้ว่าพลังที่แท้จริงเนี่ยไม่ได้อยู่ที่การเอาชนะผู้อื่น แต่อยู่ที่การเอาชนะใจของตนเอง ตั้งแต่วันนั้น สมชายก็เริ่มฝึกมวยไทยอย่างจริงจัง เขาเรียนรู้ท่าทางต่างๆ ทั้งการออกหมัด การเตะ การใช้ศอกและเข่า เขารู้สึกสนุกมาก และภูมิใจทุกครั้งที่ได้ฝึกฝนมวยไทย สมชายรู้ว่า มวยไทยเป็นมากกว่าศิลปะการต่อสู้ มันคือมรดกอันล้ำค่าที่สืบทอดกันมาหลายชั่วอายุคน เป็นศิลปะที่สอนให้เขากล้าหาญ มีวินัย และพร้อมที่จะเผชิญหน้ากับทุกสิ่งในชีวิต ด้วยใจที่แข็งแกร่ง